สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับ วิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้า หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่ง ส สามจุดหนึ่ง ป สองทับสาม แสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด ตัวชี้วัดข้อที่สอง แสดงท่าทางประกอบจังหวะอย่างสร้างสรรค์ ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่งค่ะ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างนาฏยศัพท์กับท่ารำได้ ข้อที่สอง ปฏิบัติท่ารำตามนาฏยศัพท์ได้ และข้อที่สามค่ะ ชื่นชมการแสดงท่ารำตามนาฏยศัพท์ที่สวยงาม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ส่วนมือและแขนในสัปดาห์นี้ เรามาช่วยกันทบทวนเรื่องนาฏยศัพท์ส่วนมือและแขนที่เด็กๆได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่ามีท่าใดบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาทบทวนช่วยกันเลยค่ะ ค่ะ นาฏยศัพท์ที่เด็กๆได้เรียนนั่นก็หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ในส่วนมือและแขนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จีบใช่ไหมคะ จีบก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดกับข้อแรกของปลายนิ้วชี้นะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วนะคะ ให้เหยียดออกให้ตึง จากนั้นกรีดให้สวยงามมีลักษณะคล้ายๆกันกับรูปพัดใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมจุดสำคัญของการจีบนะคะ นั่นก็คือการหักข้อมือนะคะ เข้ามาหาลำแขนหรือลำตัวของนักเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะ จีบนะคะ ก็จะสามารถแบ่งได้หลายลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง จีบคว่ำนะคะ สอง จีบหงายค่ะ สาม จีบปกหน้านะคะ และ สี่ จีบปกข้างนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ หนึ่งจุดสอง ตั้งวงค่ะ ค่ะ ตั้งวงนะคะ ก็คือการทอดวงแขนนะคะ ให้โค้งพองาม จากนั้นตั้งมือขึ้นนะคะ นิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกันค่ะ ให้นิ้วหัวแม่มือนะคะ แยกออกมา แล้วให้งอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ จากนั้นจุดสังเกตเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุดค่ะ ค่ะ เด็กๆ เด็กๆนะคะ สามารถฝึกปฏิบัติท่าตั้งวงได้สามลักษณะ ดังนี้เลยค่ะ ตั้งวงในลักษณะที่หนึ่ง วงบนค่ะ ค่ะ วงบนนะคะ ก็จะเป็นการตั้งวงที่ปลายนิ้วนะคะ จะอยู่ระดับแง่ศีรษะนั่นเองค่ะ ระดับแง่ศีรษะก็จะอยู่ระดับคิ้วของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้เลยนะคะ ตั้งวงในลักษณะที่สอง วงกลาง ค่ะ วงกลางนะคะ เป็นการตั้งวงให้ปลายนิ้วนะคะ ของ ของเด็กๆนะคะ อยู่ระดับหัวไหล่นั่นเองค่ะ ดูลักษณะมือนะคะ ปลายนิ้วของเด็กๆนะคะ จะไม่เกินหัวไหล่นะคะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติท่าวงกลางได้เลยนะคะ ท่าตั้งวงในลักษณะที่สาม นั่นก็คือวงล่างค่ะ วงล่างนะคะ คือการตั้งวงนะคะ ให้ปลายนิ้วนะคะ อยู่ระดับหัวเข็มขัด ค่ะ เด็กๆงงใช่ไหมคะว่าระดับหัวเข็มขัดอยู่ตรงไหน ดูลูกศรชี้ตามเลยค่ะ ระดับหัวเข็มขัดคือระดับเอวของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ ดูตามรูปภาพได้เลยค่ะ นาฏยศัพท์ส่วนมือและแขนนะคะ ในท่าที่สามนั่นก็คือล่อแก้วค่ะ ล่อแก้วนะคะ เป็นลักษณะการจีบพิเศษนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะเรียกว่าการจีบล่อแก้วนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ โดยการนำนิ้วกลางนะคะ มาจรดกับนิ้วหัวแม่มือนะคะ อยู่ที่ระดับข้อที่หนึ่งนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ ดันมือให้ตึงนะคะ นิ้วก็จะเป็นวงกลมดังรูปภาพนะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือนะคะ ทั้งสามนิ้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กรีดออกให้ตึงนะคะ และก็จุดสำคัญนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หักข้อมือนะคะ เข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้จีบล่อแก้วหรือว่าท่าล่อแก้วของเรานะคะ ตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้เลยนะคะ เรื่องที่สอง นาฏยศัพท์ส่วนลำตัว ค่ะ นาฏยศัพท์ส่วนลำตัวนะคะ ก็จะเป็นการใช้อวัยวะตั้งแต่ส่วนศีรษะ ไหล่ และลำตัวนะคะ ให้เกิดความสัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆ มาดูท่าที่หนึ่งของนาฏยศัพท์ส่วนลำตัวกันเลยนะคะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนั่นก็คือ โยกตัวนะคะ ค่ะ โยกตัวนะคะ ก็จะเป็นการโยกตัวไปทางขวา ก็ต้องเอียงศีรษะทางด้านขวานะคะ ถ้าเด็กๆโยกตัวไปทางซ้าย ก็จะเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะ ตามรูปภาพด้านบนเลยค่ะ ข้อสำคัญของการโยกตัวนะคะ เด็กๆนะคะ จะต้องยืนตัวตรงนะคะ จากนั้นกดไหล่ลงนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ โยกตัวไปทางด้านขวา ก็ต้องกดไหล่ขวานะคะ แล้วก็เอียงศีรษะด้านขวาค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ โยกตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะกดไหล่ซ้ายนะคะ จากนั้นก็เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ ลองฝึกฝนท่าโยกตัวดูนะคะเด็กๆคะ เรามาดูนาฏยศัพท์ส่วนลำตัวท่าที่สองกันเลยนะคะ นั่นก็คือท่ากล่อมตัวค่ะ ค่ะ ท่ากล่อมตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับการตีไหล่เลยนะคะ แต่เป็นการเบี่ยงลำตัวนะคะ ไหล่และศีรษะนะคะ ไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆม้วนตัวกลับมาด้านหน้าในลักษณะหน้าตรงดังรูปภาพเลยนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่เอียงศีรษะเยอะนะคะ จะเอียงตัวเล็กน้อย เอียงศีรษะเล็กน้อยนะคะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติท่ากล่อมตัวได้เลยนะคะ ลองฝึกฝนดูนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ มาช่วยกันสรุปอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ในสื่อการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนนาฏยศัพท์ในส่วนมือและแขน นั่นก็คือท่าตั้งวงใช่ไหมคะ ค่ะ ตั้งวงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วงบน วงบนนะคะ เด็กๆก็จำง่ายๆเลยค่ะ ปลายนิ้วจะอยู่ระดับแง่ศีรษะหรือว่าหางคิ้วนั่นเองค่ะ ต่อมา วงกลางค่ะ วงกลางนะคะ เด็กๆจำง่ายๆเลย มือปลายนิ้วของเด็กๆนะคะ จะอยู่ระดับหัวไหล่นั่นเองค่ะ และ สาม ค่ะ วงล่าง วงล่างนะคะ เด็กๆจำง่ายๆ นั่นก็คือ ปลายนิ้วจะอยู่ระดับเอว หรือว่าหัวเข็มขัดนั่นเองค่ะ ต่อมา นาฏยศัพท์ในส่วนท่าที่สาม นั่นก็คือ ล่อแก้ว ค่ะ ล่อแก้วนะคะ เป็นจีบพิเศษนะคะ ต่อจากท่าล่อแก้วนั่นก็คือ นาฏยศัพท์ในส่วนลำตัวนั่นเองค่ะ นาฏยศัพท์ในส่วนลำตัวนั่นก็คือ การใช้ศีรษะ ไหล่ และลำตัวนะคะ ให้เกิดความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนทั้งหมดสองท่านะคะ ท่าที่หนึ่ง นั่นก็คือ ท่าโยกตัวใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆโยกตัวไปทางด้านซ้ายก็ต้องเอียงซ้าย ถ้าเด็กๆโยกตัวไปทางด้านขวาก็ต้องเอียงขวาใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อจากนั้น นาฏยศัพท์ในส่วนลำตัวท่าที่สองที่เด็กๆได้เรียนคือท่ากล่อมตัวนั่นเองค่ะ กล่อมตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับท่าตีไหล่ค่ะ แต่จะเอียงศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อยพร้อมกับเอียงไหล่และลำตัวนะคะ จากนั้นบิดตัวพลิกกลับมานั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ นะคะ และหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ หน้าที่ แปดสิบ นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนนะคะ นำท่านาฏยศัพท์ที่กำหนดให้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ลงไปเติมในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ โดยเติมแล้วให้มันมีความสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆดูชื่อท่านาฏยศัพท์ในหน้าที่ แปดสิบ นะคะ แล้วไปเติมให้ตรงกับรูปภาพในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ จากนั้นการส่งงานเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่งงานทางไลน์โดยการถ่ายรูปนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะถ่ายรูปส่งนะคะ ให้เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ส่งรูปภาพลงในอัลบั้มส่งงาน วิชานาฏศิลป์นะคะ หากเด็กๆนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้ที่ไลน์คุณครูฉัตราภรณ์ หรือว่าคุณครูโจอี้นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ไปแล้ว อย่าลืมฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ฉัตรนราบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ